สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่ 89 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ EP ที่ 89 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นหลวงขุนแผนเคลือบนะครับนี่ครับ ขุนแผนเคลือบเก่าๆนะครับนี่ครับ นี่ออกสีขาวๆนะครับ เคลือบสีขาวนะครับนี่ครับ เก่าๆลานๆนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเนี่ยคุดเสียนบาทนะครับ พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับนี่ครับมี ชำรุดด้านบนหน่อยนึงนะครับ หมายเลข3นะครับมันเป็น หมายเลข3เป็น หลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ครับ คมนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนะฮะหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญพระประธานนะครับ วัดโคกเมรุนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ปี17นะครับ เสด็จพระราชดำเนินเททองหล่อนะครับ พระประธาน ปี17นะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฝาบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หน้าทองนะครับ อายุยืนนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดหลายตัวเลยนะครับ กรรมการแจกนะครับแล้วเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปี53นะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมหล่อนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ก็มีหมายเลขนะครับ ต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเมาวัดสี่เหลี่ยมนะครับนี่ครับ รุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อเมานะครับ ปี17นะครับพศลึกนะครับ ต่อไปหมายเลข12นะครับ เป็นหลวงพ่อหมุนนะครับเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหมุนนะครับ ต่อโค้ดนะครับ หมายเลขนะครับ ต่อหมายเลขต่อโค้ดนะครับ เหรียญหล่อแบบหล่อโบราณนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับนี่ครับเก่าเลยนะครับ หน้าตาชัดเจนเลยนะครับมือนิ้วมือชัดเจนนะครับ คมลึกนะครับ คมลึกนะครับ พระวัดปากน้ำนะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ15นะครับ เป็น พระปิตานะครับ หลังจานนะครับ พระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับ หลังจานนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หลังมีจานนะครับ ตานะครับ วัดหนังนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ สมเด็จปกโพหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเนี่ย17นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยครับ ปี46นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปี46นะครับเนี่ยครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่18นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ2องค์นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับปี39นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่อคูณ ใบโพนะครับเนี่ยครับ ใบโพนะครับปี36นะครับเนี่ยครับเป็นเหรียญหล่อใบโพนะครับต่อโค้ดด้วยนะครับ นะครับ2รายการนะครับหมายเลข18นะครับ2รายการ200 บาทนะครับ หมายเลข19นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเสงวัดบางนา ครับอุดกริ่งนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ กระไหลทองนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเสงนะครับ วัดบางนานะครับกระไหลทองนะครับหมายเลข20นะครับเป็น หลวงปู่ผางนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ผางนะครับ จังหวัดอุดรนะครับปี43นะครับ เหรียญหลวงปู่ผาง จังหวัดอุดรนะครับปี43ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ วัดประสิทธิรามนะครับ ประสิทธิธรรมนะครับปี43นะครับ พ่อผางอันนี้หลวงพ่อผางอุดรนะครับอันนี้นะครับ21นะครับเป็นเหรียญ กระไหลเงินนะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ อันนี้22นะครับเป็น หลวงพ่อกวยนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จนะครับฐานเป็นรูปสิงห์2ตัวนะครับ เป็นสมเด็จ ฐานเป็นรูปสิงห์สองตัวนะครับ ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อนะครับเป็นยันครูนะครับ200 บาททุกรายการนะครับหมายเลข23นะครับเป็นหนุมานนะครับ หนุมานเนื้อผงนะครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ หนุมานเนื้อผง เนื้อผงเนื้อดินนะครับสีดำนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข24นะครับเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมฝังพลอยนะครับ หลังยัน5นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมฝังพลอยหลังยัน5นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ต่อไปหมายเลข25นะครับเป็น พระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลข26นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับด้านหลังนะครับเป็น ปี21นะครับ ปี21นะครับนี่ครับ เชียงใหม่นะครับ ต่อไปหมายเลข27นะครับ เป็นหลวงพ่อจวนนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อจวนหลัง จะเป็นวายนะครับ มันจะเป็นวายฝังลูกนิมิตนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจวนหลังเป็นวายนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับองค์นี้28นะครับ เป็น พระปิตานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพิมพ์สามหน้านะครับ เป็นพระปิตานะครับนี่ครับ รอยช่อนะครับนี่ครับรอยตัดช่อออกนะครับ ครับ มีสามหน้านะครับ เป็นสามองค์นะครับ หมายเลข29นะครับเป็นปิตาเนื้อผงนะครับ <coughs> ปิตาเนื้อผงออกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีฝังตะกรุดนะครับนี่ครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ ออกสีทองๆนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ30นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนนะครับวัดหนองสุ่มนะครับ ปี29นะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มปี29นะครับ ต่อไปหมายเลข31นะครับ เป็น รูปถ่าย หลังยันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ รูปถ่ายหลังยันหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ย32นะครับ เป็น พระผงนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับนี่ครับ หลังยันนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับ หลังยันเป็นเนื้อผงนะไม่ได้แกะกรอบออกนะครับเนี่ย ต่อไปหมายเลข33ก็เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อนี้ออกเป็นสีแดงนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12หลังยันนะครับ ต่อไปหมายเลข34นะครับ เป็นแหนบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าทรงกระไหลทองนะครับ สวยๆนะครับแหนบสวยๆ แหนบกระไหลทองนะครับ35นะครับ เป็นพระเจ้าตากนะครับ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ย36นะครับ เป็นพระปิตานะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับนะครับ ตะกั่วเก่านะครับนี่ครับ 37นะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงนะครับ ปิดตาเนื้อผงครับคุกลักนะครับ เก่านะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ครับ200 บาทนะครับ หมายเลข38นะครับ เป็น หลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเลี่ยมนะครับ หลวงพ่อคูณรุ่นรวยไม่เลิกนะครับนี่ครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับนี่ครับ พ่อคูณนะครับ รวยไม่เลิกนะครับ ต่อโค้ดนะครับนี่ครับเลี่ยมใช้มานะครับ หมายเลข39นะครับ เป็นหลวงพ่อแช่มนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ40นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยครับ อีกองค์เป็น เหรียญรูปไข่หลวงพ่อคูณนะครับ ปี36นะครับ2องค์นะครับ200 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับรายการละ200 บาท ทุกรายการครับ2รายการ300 บาท สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ